สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำฮอทดอกพันเบคอนนะคะ เราจะเอามาย่างเนาะ อยากกินฮอทดอกแบบนี้นะคะ โอ้อันนี้รสเผ็ดนะคะ หอมจังเลย อันนี้รสเผ็ดนะคะ อันนี้รสเต็ม ไม่เผ็ดมากนะคะ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีแซ่บนี่อย่างนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้รสเผ็ดนะคะรสเผ็ดรสเผ็ดรสเผ็ดไม่ใช่รสเบนรสเผ็ด <laughs> โอ้ยมันยังมีชีวิตอยู่ <laughs> หมูเด้งหมูเด้งค่ะหมูเด้งไม่เป็นไรบ้านเราทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะตลอดเวลาเสร็จเสร็จสวยไหมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปย่างกันเนาะย่างกระทะนะคะ เพราะว่าขี้เกียจย่างเตานะคะขี้เกียจย่างเตาเราย่างกระทะไฟเบาๆเลยนะคะโอ้ยแซ่บแน่ๆเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะน่ากินเลย น่ากินมาก เอาชิ้นไหนดีเนาะชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ใช่ไหม ชิ้นนี้ เบลล่าก็หิวนะคะ เบลล่าก็กินอาหาร รสชาติอร่อยเหมือนเดิมนะคะ กินอร่อยเหมือนเดิม กินแซ่บกินแซ่บกินโชว์ วันนี้กินโชว์ทั้งครอบครัวเลยนะคะ นำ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  นี่นะคะ มัน เขาเรียกอะไรนะ พุเทสลัดนะคะ มันที่เอามาทำเป็น ผสมพวก ครีเด้อโอ๊ยไม่รู้ภาษาไทยอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะกินแบบนี้นะคะ เอาช้อน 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 เราก็จะนี่ อันนี้ก็ทำมาจาก มันบดนะคะ มันบด แล้วก็มาเป็นแผ่นแบบนี้เนาะ มันบดนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ มาใส่อย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลย แซ่บๆ นะคะ แล้วก็มี ลูกโดด มีผักนิดๆหน่อยๆเนาะ นี่เลย นะคะ แซ่บ แล้วเราก็จะกินแค่นี้นะคะ เอากระดาษ อร่อย อร่อยมาก เดี๋ยวเรา อร่อย ได้ กับแกล้ม กับแกล้ม สดชื่นนะคะ สดชื่นมาก ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ <laughs> โอ้ สดชื่น สดชื่น มา ต่อ อร่อย มีความสุข อร่อยมากๆ หวาน คนครอบครัวคนในนอร์เวย์จะกิน เรื่อยๆนะคะ อาหาร ใส้กรอกนอร์เวย์นะคะ ปลูกเองนะคะ ปลูกเอง อร่อย
Over because they're close to the ground.
นางไม่รู้ว่าเราทำคลิป จับก็ไม่ได้ จับก็ไม่ได้ ทักทายหน่อยสิ ร้องแมวแมวหน่อยสิ ร้องแมวแมวหน่อยสิ ฮะ เข้าบ้านดีกว่า ไปกินขนมมะ